สวัสดีครับมาโม Channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับซึ่งตรงนี้ผมเจอบอสนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับคล้ายๆเป็นงัวกระทิงหางเป็นหนามเลยอะเจ้าตัวนี้เหมือนเคยเจอแล้วนะครับแล้วก็มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงกลางด้านซ้ายมือของจอเห็นไหมครับจะเป็นประตูเวทมนต์นะครับแสดงว่าเราสามารถเรียก ได้นะครับธุลีของเราเพื่อนนะครับแต่ผมชอบใช้ธุลีหยาดล่างลอกแบบนะครับ ก็อยู่ในแมปตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับชั้นที่9ตรงแถวแถวคฤหาสน์ภูผาเพลิงเลยนะครับ ก็ปีนขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ปีนขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนี่ยครับ จากตรงเนี่ยประมาณถ้ำแคลเดือดเนี่ยครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วถึงชั้นที่9นะครับมันจะให้ปีนเป็นบันไดเชือกนะครับเพื่อนๆปีนขึ้นมาแล้วจะจุดขอพรตรงนี้ชั้นที่9นะครับ ในแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงแถวที่ราบสูงอันตัสนะครับ เนี่ยครับตรงนี้เลย โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุยกันนะครับว่าเจ้าบอสตัวนี้มันคือชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวพร้อมก่อนนะครับ โดยการที่ใช้ธุลีหยัดล่างลอกแบบนะครับที่ผมใช้ประจำ แล้วก็ เนี่ยครับขอกินกุ้งนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมเรียกธุลีหยัดล่างลอกแบบมาเลยนะครับ โอเคเพื่อนผมมาแล้วนะครับ โอเคไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เอาสายฟ้าไปกิน อสูรดาวตกเต็มวัยนะครับเพื่อนๆ เอาสายฟ้าไปกิน ธุลีหยาดล่างลอกแบบผมนี้บอกไว้เลยว่า เลือดลดน้อยนะครับเพราะว่าผมอัพสเกลไป จนสุดแล้วนะครับ เอาสายฟ้าไปกิน ตัวนี้ดุนะครับโหด โอ้โหไม่ยอมให้ฮิวอีก ฮิว ได้แล้ว เวลาเราฮิวเนี่ยเพื่อนเราจะได้ด้วยนะครับ ตัวธุลีนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ อัดมาได้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ เอาสายฟ้าไปกินอุ้ยมันมีพลังแรงโน้มถ่วงด้วยอ่ะ โอ้โห อีกทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ ไปเกิดซะเพื่อน โอเค สำเร็จแล้วนะครับ โอ้โห เจ้านี่มันร้ายนะครับ อสูรดาวตกเต็มวัยนะครับเพื่อนๆ ได้หินแร่สีขาวเลเวล 6 แล้วก็หินแร่เลเวล 6 นะครับ กับคางอสูรดวงดารานะครับ โอ้โห เป็นอาวุธนะครับ โอเคนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ อสูรดาวตกเต็มวัยนะครับเพื่อนๆ ก็กำจัดมันไปแล้วนะครับ ธุลีร่างลอกแบบผมก็ช่วยเต็มที่เลย เวลาเราฮิวตัวเองธุลีร่างลอกแบบก็ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ MaMo Channel นะครับ ก็ผมก็สอนวิธีการสู้กับมันนะครับ แต่พยายามอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับ ดูแล้วมันมีพลังแรงโน้มถ่วงจริงด้วย มันดึงเราขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อนๆพลังฮวบเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ